สวัสดีครับพวกผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว ดีแม็ก อ่าทั้งสองคันนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง Direct กับเครื่องอ่า common rail เนาะ เดี๋ยวปรับลดราคาแต่คันคันเขียวคันก่อนเนี่ยตอนนั้นลงไว้แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวผมจะลดราคาละ ผมจะลดราคาเหลือ เหลือเก้าหมื่นเก้าอ๋อเก้าหมื่นเก้าพอไม่ต้องต่อละ นี่น่าจะจะขาดทุนแล้วแหละ ถ้าราคาเนี่ยเกือบจะขาดทุนแล้ว อันนี้ก็ ลงไว้เก้าหมื่นเก้าก็ขายแปดหมื่นเก้าลดไปหมื่นหนึ่งคันนั้นลดไปสองหมื่น อืมเอา ขายออกขายออกปีใหม่เลย อ่ะมาใครอยากได้ก็สอบถามมาได้นะ นี่นะคันนี้นะครับ คันนี้ขายแปดหมื่นเก้าพันบาท เป็นเครื่องสามพัน common rail นะครับ ก็สีสันใช้ได้ พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ดีแม็กคันนี้ ขายเก้าหมื่นเก้านะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยเฮ้ยดีแม็กคันนี้สวยนะ เครื่อง Direct Turbo ด้วย ให้ดูภายในก็ได้ ทุกอย่างโอเคหมดนี่นะครับ รีบๆเลยนะครับ คันเขียว ขายเก้าหมื่นเก้า ถูกเลยนะครับ ผมว่ามันถูกกันนะ ขายออกเก้าหมื่นเก้า แปดหมื่นเก้า เล่มเอกสารพร้อมโอนทั้งสองคัน นะครับ สองคันนี้พร้อมโอนเลย นี่ประมาณนี้ นะครับ มันจะต่อเลยนะครับ มันจะขาดทุนแล้วแหละ เอออ่ะ ขายออกไป เปลี่ยนหน้าเต็นท์กัน ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะ ที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหกสามนะ ผมเป้นะ บ้านใหม่รถมือสองนะครับ คันเขียวนี่เป็น Direct Turbo ปีสองพันสี่ กระจกมือกระจกไฟฟ้า คันนั้นก็กระจกไฟฟ้าเป็นเครื่องสามพันเครื่อง common rail อ่า คันเขียวขายเก้าหมื่นเก้า คันเทา ขายแปดหมื่นเก้านะครับ อ่ะ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทร ไว้ในอ่าตรงคอมเมนต์นะครับอ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ